สาม สามพันห้าอีกยี่สิบใบแฟนคลับบอกว่าชาแม่นมากชาบอกเดี๋ยวบัตรมันก็เพิ่มมาอีกทีละสิบยี่สิบใบแล้วก็หัวเราะใส่พี่คืออะไร มันคืออะไร
เพราะบัตรมันก็จะมีมาอีกให้รีบซื้อเพราะว่าจะมีแค่สิบหรือไม่ก็ยี่สิบไม่ก็ยี่สิบ
ไม่คืออย่ากวนได้ไหมคุณแหม่มอันนี้พูดตรงๆนะฮะถ้าคิดจะหัวเราะเยาะอยากจะกวนก็ไม่เป็นไรนะฮะไม่ต้องมา แล้วชาล็อตเวลาพูดอะไรดูด้วยนะ
ทำเอาณวัฒน์ อิสรไกรศีลบอสใหญ่แห่งเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์เดือดจัดหนักมากหลังแฟนคลับของชาล็อตออสตินมิสแกรนด์ชุมพรเจ้าของตำแหน่งรองอันดับ ห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง เข้ามาแซวบอสณวัฒน์กลางไลฟ์สดเรื่องบัตรคอนเสิร์ตซึ่งการแซวครั้งนี้ทำเอาณวัฒน์ถึงกับเดินไปถามชาล็อตที่กำลังซ้อมเต้นอยู่ว่าพูดกับแฟนคลับจริงหรือไม่และงานนี้ทำเอาสาวชาล็อตถึงกับหน้าเสียโดยบอสณวัฒน์บอกด้วยว่าบริษัทนะเว้ยหัดดูแลกันซะบ้างและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นบอสณวัฒน์ยังมีการเดินไลฟ์ต่อไปด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิดอย่างมากพร้อมบอกว่าจะไม่ปั้นต่อแล้วปั้นได้ก็ปลดได้งานไม่หาหาแต่เรื่องอิงฟ้ายังหยุดได้เลยถ้าเราจะหยุดถ้าเกเรหยุดได้ทั้งนั้นแหละบริษัทเราไม่ต้องทำอะไรก็อยู่ได้
มา ด่วน ชาล็อตบอกอะไรแฟนคลับหรือเปล่า แฟนคลับเขาบอกพอพอพี่ขายบัตรสาม สามพันห้าอีกยี่สิบใบ แฟนคลับบอกว่าชาแม่นมากชาบอกเดี๋ยวบัตรมันก็เพิ่มมาอีกทีละสิบยี่สิบใบแล้วก็หัวเราะใส่พี่คืออะไร มันคืออะไร
เพราะบัตรมันก็จะมีมาอีกให้รีบซื้อเพราะว่าจะมีแค่สิบหรือไม่ก็ยี่สิบไม่ก็ยี่สิบ
ไม่คืออย่ากวนกันได้ไหมคุณแหม่มอันนี้พูดตรงๆนะฮะ ถ้าคิดจะหัวเราะเยาะอยากจะกวนก็ไม่เป็นไรนะฮะไม่ต้องมา แล้วชาล็อตเวลาพูดอะไรดูด้วยนะ บริษัทนะเว้ยหัดดูแลกันซะบ้าง เดี๋ยววันหลังจะไม่ทำคอนเสิร์ตไม่ทำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเรียกเด็กพวกนี้มานั่งอบรม
ช่างเหอะอะไรจะเกิดมันก็เกิดมันก็คือชีวิตของเรา มีผิดพลาดรู้ไว้ว่าถ้าวันไหนที่หนูล้มก็อย่า อย่า อย่าข้ามหนูแล้วกันฝากเหยียบหลังด้วยปวดหลัง ทุกอย่างอยู่ที่มีสติคิดว่านะ เราเคยขาดสติไปแล้วเพราะว่า อะไรก็แล้วแต่ต้องมีสติ ทุกปัญหามีทางออก ทุกอย่างมีสองด้านเสมอ มีคนรักมีคนเกลียด นั่งสมาธิ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ